จึ๊กไปก่อนครับ ติดไหมไม่ติดนะ ไม่ติดนะฮิวเลือดก่อนครับผม เอาละตอนนี้ผมน่าจะเกมได้นะจบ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 เชี่ยจบ double kill ครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวนี้กันไทฟอนก้ามปูครับผม ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยครับได้ไทฟอนมาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะใส่ โมดูลใส่ปืนอะไรใช่ไหมล่ะ วันนี้ครับผมเลยเล่นก้ามปูให้เพื่อนๆดูนะครับไอ้ก้ามปูตัวนี้มันเป็นอาวุธเก่ามากเลยนะ ซึ่งแต่ก่อนนะครับผมใช้ก้ามปูเซตนี้กับสเปกเตอร์ครับผม4แขนสเปกเตอร์ พอสเปกเตอร์โดน nerf หมดยุคไป ผมก็เอามาใส่ให้ปลิงครับผมให้ลิส แล้วพอลิสโดน nerf ไปอีก ผมก็เลยเอามาใส่ให้ไทฟอนครับผม ซึ่งเนี่ยอาวุธเนี้ยมันก็สามารถส่งต่อกันมาได้ครับผม ซึ่งก้ามปูตอนนี้มันก็โดน nerf ไปหลายรอบนะ แต่มันก็ยังทำงานดีครับผม ตอนนี้ก้ามปูนะครับอยู่ที่วินาทีละ 4,800 แต่ว่าที่ระยะ 400 เมตรนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ไกลเกิน 400 มันก็จะเบาลง ถ้าเกิดอยู่ใกล้กว่า 400 มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆครับผม ส่วนโมดูลที่ผมใช้นะครับ วันนี้ผมใช้ลัสแตร์เลเวล5แล้วก็ Fortify 2 อันครับผมสำหรับไทฟอนโล่หนาๆเลยแหละ Fortify นะครับผมจะเพิ่มการ reload โล่เนี่ย เร็วขึ้น 20 วินาที แล้วก็เพิ่มความจุของโล่ของเราเนี่ยอีก 20% ครับผม เพิ่ม reload 20% เพิ่มความจุอีก 20% ครับผม 2 อันก็เป็น 40 นะ reload เร็วขึ้น 40% ความจุมากขึ้น 40% ครับผม ส่วน skill นะครับผมใช้น้องลินดาครับผมใช้ผู้นำทางแน่นอนครับ ถ้าเกิดเป็นก้ามปูอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีผู้นำทาง ถ้าเกิดไม่มีนี่3วินาทีนี่จ่อเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราล็อกเป้าไม่ทันเนี่ยนะ แล้วก็นี่ครับผม skill เราก็จะใช้ ตามนี้เลย เน้นโล่ครับผม เพราะว่าไทฟอนเนี่ยมันมีดีที่โล่ครับ แล้วก็อาวุธ 4 อัน เราต้องเน้นโล่ไว้ก่อนเลยแหละครับผม โอเค ส่วนไทฟอนนะครับผมนี่ตอนนี้ผมอัพขึ้นเป็น Mark 3ด้วยว้า ตอนนี้เป็นเสือเหลืองครับผม <laughs> ตอนนี้ Mark 3แล้วครับผม เลือดไทฟอนจะอยู่ที่ 27,900 speed จะอยู่ที่ 57 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ แล้วก็โล่พื้นฐานของโล่นะครับ จะความจุอยู่ที่ 54,180 แล้วก็ damage จาก skill นะครับ 5,164 ครับผม แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าไทฟอนสกอตหรือไทฟอนก้ามปูของเราเนี่ย จะทำงานดีขนาดไหนครับผม จะบู๊จะลุยได้หรือเปล่า ไปครับผม ไปดูกันเลยดีกว่า yes hey ก้ามปูครับผม จึ๊กปั๊บเนี่ยครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ปั๊บเนี่ยตอนบินจริงมันจะไม่แข็งแล้วเกิดไม่มีโล่นะ เนี่ยเรียบร้อยเลยครับผม เพราะมันไม่มีความต้านทานใดๆไง มันมีแต่ตัวเปล่าเลยครับ กับความพริ้วของมัน เอลิสครับ เอลิสครับ โอ้มีโล่แล้ว ผมต้องหนีแล้ว เพื่อแต่ไม่เข้าเลยเนี่ย <laughs> โล่ผมเลือดผมยังเต็มแปะอยู่เลยเนี่ยมา ว้า เอเลสเหรอเอเลสโอ้โหดู อ้าวปีนเป้าโอ้โห ตูดเอ้ย เฮ้ยเสาบ้านเราก็เสียว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์เธอร์เลยเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอาเสาบ้านก่อนเฮ้ยเฮ้ย ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแวบๆมามีแวบๆมา จากไหนเนี่ย โอ้ยกว่าจะเดินถึงด่านกว้างมากครับผม เราก็เตรียมตัวยิงครับเผื่อใครเกิดมาก็ยิงเลยล็อกไว้ไม่เกิดแล้ว เย้ อันนี้ครับผมเด้งโบ๊ะติดกำแพง <laughs> ไอ้บ้า โอเคเสาเปลี่ยนแล้วเสาเปลี่ยนแล้ว เสากลางเริ่มเยอะนะเนี่ย โอ้ยทำไมเพื่อนเขาไปชูอยู่นู้นเลยล่ะอ๋อเป็นเรียงไงก็เลยเงียบๆนิดนึง จึกไว้ก่อนครับผมฮอกครับ โอ้ วิโลวิโล ดูไป ไม่ติดล้าด้วยแหมอีกนิดนึงก็ไม่ได้นะ โว้ข้างล่างเพียบเลยอ่ะ เสร็จหนึ่งเสร็จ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 ดิ เสร็จคิวเทียบเบอร์คิวต่อเนื่อง <laughs> โอ้ยสเก็ตก้ามปู โดนกระเด็นไอ้ yes มาโอ้ย reload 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 อาเธอร์มาครับผมต้องล็อกไว้ก่อนจื้อเขาให้ติดกันอีกแล้ว ผมมีน็อต ไอ้ยายา เยอะไปนะเยอะไปแล้ว อาเธอร์ทั้งนั้นไททันทั้งนั้นเลย โอ้ยยิงทำไมเข้าครับผมโดนล็อกหันข้างพอดี เสร็จไปครับ โหกระทิงไง ว้าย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  อุ้ย เฮ้ยวงเลือดวงเลือดใช่ไหมอ่ะโอเคหมอเทียมาแล้ว ต้องเข้าไปเอานี่ก่อน จื้อเข้าให้ครับผม3 2 1ไปตัวอะไรเนี่ย โอ้ย เย้เชลมาอีกโอ้โห เสร็จกระทิงอีก โอ้โหเยอะไปครับอันนี้ แต่ท่านฟอนเราก็ไม่ไหวนะจ๊ะ แหมจวดมือเพลินเลยนะ จึ๊กไปก่อนครับผม ล็อกไหมโอเคล็อก แต่ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะผมดูไม่ทัน เป็นเรียหรือเปล่าเนี่ย โอ้มานี่กำลังบู๊2ตัว เฮ้ยฟาบเนี่ยอย่ายิงมันตอนที่มีโล่นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ damage ของฟาฟเนียเนี่ยแรงขึ้นมากๆร่อนไปไร้ประโยชน์จ้า เอาว่าก้ามปูมันดูติด <laughs> จึกเขาให้ครับผม แน่หนีหนี อะโธ แหม เพลินเลยครับผมเพลินเลย เสร็จสิเสร็จ very kill เสาตามอยู่โคตรเยอะเลย ฟิเลียเราจะไหวไหมเนี่ย ร้อนหน่อยครับจึ๊ก มีลังก้าด้วยโอ้โหโคตรเร็วอ่ะ โอ้โหฟิเลียเราไปอย่างไวเลย แล้วแบบอะไรเนี่ย จึ๊กเขาให้ก่อนครับผม ถ้าเกิดไม่เอาเสากลางนี่ผมว่าไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โหไททัน4ตัว เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องใส่ตัวแดงผมแน่ๆเลยเนี่ย จึ๊กเขาให้ โอเคครับเสาแดงแล้ว นั่นไงนั่นตัวแดงจริงๆด้วย แต่ผมก็ยิงไม่โดนไง โอ้โห มาเด้อ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผมเอาไทฟอนแล้วกันครับผม เพื่อที่จะช่วยยิงไกลๆได้เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านไกลมากเลย โว้วโว้วโว้ว หลายตัวครับ คิว ต่อบ้านได้คืนแล้วครับผม แหมโดดโดด ตัวอะไรไม่รู้ครับเนี่ยเชลหรือเปล่า นั่นไงเชล ครับช่วยกันลุมครับ ล็อกไว้ก่อน ล็อกไม่ได้เพิ่ม damage เข้าไปครับอัดเข้าไป yes โอเคอู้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 ไดฟอนไดฟอนโอ้ มังกรด้วยโอ้โห ต้องร่อนไปร่อนมาก่อนครับผม จึกเขาให้ครับ หลบได้หลบได้อะ แมงปองอีก เสร็จเลยผม ทันไหมเนี่ยโอเคตายไปแล้วครับผม โอ้ยติดเดินอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลย เคล <laughs> ยังรอด ไกลขึ้นอีกหน่อยคือไกลขึ้นอีก100 เมตร แต่ยิ่งไกลมันก็ยิ่งเบาเนอะไอ้ปืนเนี้ย แล้วในนี้ก็มีแต่แมงป่องวะเนี่ย จึ๊กไปก่อนครับผม อ๋อฟอลคอนฟอลคอนครับผม โว้ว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  จึ๊กเขาให้ครับ อุ้ย yes ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห อันนี้มันแบบ ต่อสู้ระยะประชิดนั่นเลยนะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวผมต้อง reload ก่อน มาดูกัน นี่ <laughs> เป็นคาวบอยเลยนะ โอ้ยฮอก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  yes yes kill อุ้ย มาโอ้ยโดนล็อกโดนล็อก เอาแล้วเสร็จแล้วผม จึ๊กเขาให้ครับผมลด damage ได้ไหมมี anti control แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเลือดเขาบางอยู่ ป้าบเขาให้ double kill นี่ครับผมฮอกครับฮอก โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนนี่ จึ๊กเขาให้ครับ ฟอลคอนเปิดปืนเหรอฟอลคอนเปิดปืนเหรอ เฟดเซ่อย่างงี้ โบ triple kill ไป หมอเทียเสร็จเลยครับ ก้ามปูผมก็จะง่อยๆหน่อยอุ้ยอาเธอร์มาฝั่งนู้นอีก มา ไปด้วย ไปด้วย reload reload หายตัวโลแตกก็สิอย่างงี้ มาครับผมมาครับผม เพิ่ม damage เข้าไป จื้อก็ให้ล็อกไว้ก่อนลด damage ไป โอ้ย yes rampage ตัวนี้เหมือนจะมีคนมาผมลงไทฟอนแล้วครับ โอ้ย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  เจอเจลด้วยอ่ะแล้วมันจะเหลือไหมเนี่ย มาดิลองดูดิ ดูดิดูดิ โอ้กระเด็นเลยอ่ะ โอ้ยเสาเปลี่ยนแล้วครับผมแต่ว่ายังดีนะยังดีนะ ยังดีที่มันแบบยังขาวอยู่นะ เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนเอ้ยอย่าหลุดเป้าโอเคคิว โอเคครับผมล็อกเสากลางไว้ก่อนมังกรเสากลางเรียบร้อยครับ สามเสาถือว่ายังโอเคนะ เพื่อนเราแบบค่อนข้างโอเคนะครับผมเกมนี้สุดๆเลย โว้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 เข้ายากอย่าเข้ายากเข้ายากหมักแพงจื้อ จื้อเข้าให้ครับผม ติด ร่วมม่วงใครสักคนหนึ่ง ฮอกบินครับผมหลบก่อนครับ จื้อเข้าให้ครับผมล็อกไว้ เสร็จสิจ้าไม่ทันลงหรอก double kill โอ้โอโอ้โอ ตัวอะไรครับเนี่ยไม่มี last stand ต้องเป็นแท้งแน่เลย อ๋อปลิงเหรอ ล็อกไว้ก่อนเลยครับ มี anti control โอเค น่าจะพอได้แล้วล่ะ skill น่าจะหมดแล้วโอ้เด้ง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 ก็ไม่รอดเด้งก็ไม่รอด เลือดเด้งนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเด้ง ตัวอะไรครับผม1 2ล็อกไว้ครับ โอ้ครับผมฟับเนียนน้ำแข็งอะฟับเนียนน้ำแข็ง โอ้ย อันนี้ที่ผมลด damage ไปอะ บินแล้วครับผม มีเวลา7วินาทีเพื่อที่จะให้โล่เขาหมดนะครับผมจะรอดไหมเนี่ย หมดแล้วครับผมบวก damage เข้าไป ลด damage เขาด้วยครับเลือดโดนอีกแล้วครับผม3 2 1ดูเข้าไปครับผม เขา cooldown 20 วิ ต้องเก็บงานใน20 วินี้ให้ได้นะครับผมไม่งั้นเราอาจจะแย่ล็อกอีกทีนึงครับผมจึ๊กเข้าไปครับไม่ให้ใช้ skill โล่3วิโอเค ใช้ได้ครับผม วิชลังก้า อ๋อคิดมา อ๋อ มีโคตูไปเสาซ้ายครับไอ้เสาขวานะ ไปเสาขวาครับผมไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยลากผมเข้าไปแล้วด้วยเนี่ยลากผมทำงานมาแล้ว โผล่มาจึ๊กเลยครับผมแมงป่องครับนี่ครับผมไทฟอนครับ ก่อนที่จะพ้นมุมไปเราสามารถกดก่อนได้แป๊บหนึ่งนะพอโผล่ปุ๊บมันก็จะโดนทันทีไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันกดหายตัวหรืออะไรอย่างนี้นะนี่แหละครับผมเทคนิคไทฟอนของผมเอง เหมือนไอ้ตอนที่เล่นไซเวอร์ลัสครับผม ผมก็อย่างนี้แหละโผล่ไปนิดนึง โอ้ย โอ้ยเขาหายตัวเขาหายตัวอุ้ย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  ไอ้ไทฟอนนี่ไม่กล้ากลัวหรอกนะแต่ที่ดูดมาเมื่อกี้โอ้โห ครับผมของผมใส่ Fortify 2อันนะ จึ๊กไปก่อนครับติดไหมไม่ติดนะไม่ติดนะฮิวเลือดก่อนครับผมเอาละตอนนี้ผมน่าจะเกมได้นะจบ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 เชี่ยจบ double kill ครับผม จรวดไฟเนี่ยครับถ้าเกิดมันเนี่ยมันมีปัญหากับโล่เหลืองเนี่ยแหละ มันล็อกไว้เลยครับผมจึ๊กเขาให้ครับ โอ้ยตอนนี้เหลือ3ปืนแล้วด้วยนะ ว้าวโอเคครับผมแอบก่อนสิจ้า3 2 1ครับผม ดูไปเลยไม่มีครับหลบ ไปแล้วเพื่อเราโอเค ชาลังก้าครับล็อกไว้โอ้ยจบเกมชนะไปครับผมเกมนี้ ว้าว อันนะ นี่เพิ่งลงไม่กี่ตัวเองนะเนี่ย โอ้โห ว้าวได้10ทองเลยครับผม2,300,000 6 kill 5เสาเย่อ๋อฝั่งนู้นเขาลดลีกเขาหลุดไปคนหนึ่งแหม อันนะ ช่วยไม่ได้นะครับผมขอชนะก่อนนะ <laughs> กลับมาลงจอแล้วครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการทำงานของไทฟอนก้ามปูทั้ง4อัน นี่ผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะสำหรับสาย ประหยัดครับผมนะเพราะว่าไอ้ก้ามปูเนี่ยมันเป็นอาวุธเก่าแล้วล่ะ เราแบบผมจริงผมก็อยากใช้ไอ้ปืนเลเซอร์น้ำแข็งนะครับผมแต่มันไม่มีไงเลยใช้อาวุธเก่าไปก่อนครับผมอาวุธเก่านี้ผมก็ใส่กับสี่แขนสเปกเตอร์ใส่กับ ไอ้ตัวอะไรนะ กับไทฟอนเนี่ยครับผมสี่แขนใช่ใช้สเปกเตอร์ปลิง ผมใช้กับปลิงใช้จากสเปกเตอร์มาแล้วก็โยนมาให้ปลิงปลิงเดี๋ยวนี้ก็แย่แล้วก็โยนมาให้ไทฟอนครับผมปืนนี้ตันไว้มีไว้เก็บไว้ไม่เสียหายครับเพราะว่ามันใส่ได้หลายหุ่น แล้วมันก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับผม แล้วอย่างฟ้าเนี่ยเจอก้ามปูอย่างเงี้ยหงอยครับ จะล่อนยังไงก็ติดครับผม <laughs> โอเคครับเพื่อนแล้วเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงกับ ไทฟอนก้ามปูเซตนี้บ้างครับผม เพื่อนๆชอบใช้กันหรือเปล่า เอาละครับผม คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ ส่วนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมฉีดวัคซีนกันนะ